สั่งฟ้าไปหาน้อง ตำจอกพี่น้องตำจอก เบิ่งบรรยากาศฟ้าเหลี่ยม เข้ากรุงเทพน้องไปรับจ้างทอผ้า พอได้เงินตรา มาซื้อข้าวเลี้ยงกาย หน้าแล้ง ของแดงนี้ทนไม่ได้ เมื่อปีกลาย ให้เคยมีก็รู้ พี่จ๋า แดงกลับมาหาแล้ว ไม่ได้หาแล้ว กับรักสองเราทั้งคู่ โอ้ปีนี้ ฝนดีน้องหายอดสู้ แดงกลับมาอยู่ บ้านนาเราแล้วเหมือนเก่า ที่แดงนี้ หนึ่งปีนั้นไม่ได้แกล้ง โปรดเข้าใจแดง ไม่ได้ลืมรักสองเรา พี่จ๋า แดงมาแล้วคงหายเศร้า สองเรา แล้วจะได้เข้าวิวาห์ ที่แดงนี้ หนึ่งปีนั้นไม่ได้แกล้ง โปรดเข้าใจแดง ไม่ได้ลืมรักกินบรรยากาศขนาดเลยพี่น้อง โจกที่สาม เรียมแผลบๆแต่ว่าสิตกหรือบ่ตก แล้วเราก็มาซ้อมดู ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป บ่ได้เห็นดอก อั่น อิหยังดาวตก ดาวฝนดาวตก บ่มีเห็นดอก เพราะว่ามันมืด มันครึ้ม มันเหลื่อมแหม ฟ้าเหลื่อมแหม ก็สิว่าจั่งซั้นแหม บ่เห็นก็บ่เห็นตั่ว เหลี่ยมแมบแมบ อุ๊ย ฟ้าเหลี่ยมแมบ แต่กี้สามทุ่มครึ่งบ่ทันมืดเดะ อาทิตย์นี้สามทุ่มครึ่งมืดล่ะ เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย หมดเวลาหน้าร้อนแล้ว ร้อนอีกอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียว อาทิตย์หน้าก็สิหนาวบ่จัก โจกสุดท้ายแล้ว เบิดแล้วก็ไปนอน มื้ออื่นทำงาน มานั่งรับลมซื่อซื่อดอกพี่น้อง เกลี้ยงแอดแซด เกลี้ยง